ค่ะสำหรับการอันเดอร์วอลเลย์บอลนะคะหงายมือทั้งสองข้าง เอามือหนึ่งไปวางซ้อนทับอีกมือหนึ่ง รวมมือให้นิ้วหัวแม่มือชิดกัน ให้มือข้างใดข้างหนึ่งกำหมัด แล้วมือหนึ่งโอบหมัด นำมือทั้งสองข้างมาชิดกัน ให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างเสมอกัน การยืน ท่าการยืนนะคะ ยืนเท้าใดเท้าหนึ่งไปข้างหน้าห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ ย่อเข่าลงให้หัวเข่าเลยปลายเท้าเล็กน้อย ก้มลำตัวให้หัวไหล่อยู่ในแนวระดับเข่านะคะ จากนั้นยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย น้ำหนักตัวที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง ตกบริเวณโคนหัวแม่เท้า ใต้ฝ่าเท้า และจับมือให้ท่าที่ถูกต้อง แขนทั้งสองเหยียดตึง ตามองที่ลูกบอลนะคะ ค่ะสำหรับทักษะอันเดอร์วอลเลย์บอลนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ รอติดตามทักษะใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ